เอาดีๆ ต้องเรียกน้ำปลาพริกหรือพริกน้ำปลา แต่ข้าวผัดที่ถูกใจยังไงก็ขอไฟแรงๆไว้ก่อน ผัดจนข้าวดีดเด้ง หอมกลิ่นกระทะ ส่วนทอดกระเทียม แห้งๆเกรียมๆเนี่ยแหละใช่เลย และสุกี้ผัดแห้งขอน้ำจิ้มเจ็บๆ กลิ่นและรสถึงๆแบบเนี้ยตัวอยู่ที่ทศพลสุกี้ข้าวผัดปู เมนูหลักข้าวผัดปู ผัดจนข้าวเรียงเม็ดสวยงาม แยกผัดเนื้ออกปู เพื่อให้มีกลิ่นหอมเฉพาะตัวรสหลักจากซอสสูตรของทางร้าน ให้รสกลมกล่อมกำลังดี แต่ใครอยากเพิ่มดีกรี เติมพริกน้ำปลาก็ไม่น่าผิด ส่วนตัวตุ้ยขอเน้นแค่ตัวพริกที่ซอยมาชิ้นกำลังดี กลิ่นพริกน้ำปลาช่วยเสริมกลิ่นกระทะได้ดีมากๆ เนื้อปูหอมหวานไม่เละยุ่ย ตัวข้าวนุ่มฟูตีคู่มากับไข่หอมๆทำถึงจริงๆ ต่อกันที่สุกี้ผัดแห้งกับน้ำจิ้มสูตรของทางร้าน ผัดเร็วๆกับไฟแรงๆแค่พอให้ผักสลดแต่ยังชูกลิ่นหอมกระทะและน้ำจิ้มได้เป็นอย่างดี จะกินทั้งทีก็ขอเป็นสุกี้ทะเลแล้วกัน บอกเลยกลิ่นมันยั่วมากๆ ตัวผักกรอบหวานอร่อยคล้อยตามไปกับตัววุ้นเส้น ที่ฉ่ำซอสรสเปรี้ยวเค็มหวานกลมกล่อมหอมกลิ่นน้ำมันงา ส่วนของทะเลเขาลวกสะดุ้งจนได้หมึกและกุ้งที่เนื้อกรอบกรึบเด้งฉ่ำจะเติมน้ำจิ้มหรือพริกกระเทียมก็ไม่ผิดนะจ๊ะ เมนูทอดกระเทียม มือนี้ตุ้ยขอวัดใจไปกับตับที่พ่อครัวเขาย้ำนักย้ำหนาว่าท้าให้ลองเพราะเขาตั้งใจทำให้ตับออกมานุ่มไม่สากกระด้าง สีแบบเนี้ยคนเล่นเขารู้กันแหละเนอะ ออกตัวก่อนว่ากินตับไม่เป็นนะจ๊ะ แต่กลิ่นมันจ้าซะเหลือเกิน คำแรกไม่เป็นไร คำต่อไปมาแบบไม่รู้ตัว ตัวตับเนื้อสัมผัส creamy นุ่มนวลเคลือบด้วยซอสรสเค็มหวาน กลิ่นกระเทียมคมชัดทุกอณู คนไม่กินตับแบบตุ้ยกินได้สบายเลย มาถึงไฮไลท์กับชุดสุกี้หม้อไฟ ที่ขนมาทั้งหมูหมึกกุ้ง รวมตับเสี่ยงจีและชุดผักรวม ส่วนปลากระพงสั่งแยกมีเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะ ซุปหอมน้ำมันงาและสาหร่ายแบบไม่เหมือนใคร หอมหวานสว่างกลมๆแบบลงตัว ด้านเนื้อสัตว์หมักเสริมกลิ่นและรสมาในปริมาณที่กำลังดี ตีไข่ไก่คลุกเคล้าช่วยเพิ่มรสสัมผัสให้นุ่มละมุนลิ้น ปลากระพงนี่ทีเด็ดเนื้อแน่นฉ่ำหวานหมึกกุ้งกระชิ้นเบิ่มเต็มคำ น้ำจิ้มสูตรของทางร้านตัวเดียวกับแบบผัดแห้ง แต่ขอเพิ่มพริกกระเทียมแน่นๆเสริมความแซ่บอีกหน่อย ของทะเลสดแน่นพอดีคำ แต่แนะนำเลยปลากระพงเนี่ยควรค่าแก่การสั่งเพิ่มมากๆ ความหนากำลังดีไม่มีกลิ่นคาวมารบกวน ส่วนตับที่ทำเอาตุ้ยติดใจ จะไม่ชิมก็กลัวพลาดของดี พอเอามาลวกกินแบบเนี้ยเขาให้รสสัมผัสที่นุ่มเนียน creamy ยิ่งกว่าเดิม บอกเลยว่าร้านเขาขึ้นวัตถุดิบที่ดีมากๆ ขนาดตับที่ตุ้ยยียังกินได้แบบลืมวางตะเกียบเลย โดยรวมถือว่าเป็นร้านที่ตุ้ยชอบเลย ด้วยราคาที่เข้าถึงง่าย และ skill การใช้ไฟผัดอาหารแบบทำถึงทั้งกลิ่นและรสวัตถุดิบสดใหม่จัดการได้ดี สะอาดหมดจดรสรวมกลมกล่อม อยากได้รสจัดจ้านแบบไหนยังไง สามารถบอกพ่อครัวได้เลยเขาเป็นกันเองมาก เอาเป็นว่าอย่าเพิ่งเชื่อตุ้ยจนกว่าจะได้ลอง ของแบบนี้มันต้องชิมเอง กับร้านทศพลสุกี้ข้าวผัดปู สาขาจอมทอง 19 ตลาด 711